แบบนี้ไงพี่ เข้าเกมไปแล้วเจอกีก้าแล้วพี่กัดผม
ตัวใหญ่ไหมอ่ะมิว
ยังยังยัง
บีดไว้อ่ะ
มันแต่มันเป็นอดาที่ยังโตไม่สุด
เอาไหมเอาไหม
มัน
จบได้เลยนะ
มันมันตัวใหญ่กว่าเรา มันตัวใหญ่กว่าเรา
พี่ผมไม่ผมไม่กล้าเข้าเกมเลย
มันอยู่ตรงที่เราเกิดเลย
พี่กัดผมบีดไว้อ่ะพี
พี่บูเมื่อกี้หันหลังหันหัน
่
กำลังเข้าเกมมานะอย่ากัดนะ
ขวาหันซ้ายไปก็คือนึกว่าเพื่อนเรา
กำลังเข้าเกมมานะสวัสดีครับ
พี่บิน พี่บินในเกมบิในในในเกมบิกิก้าพี่
คนละที่คนละที่
อะไรนะ
ไม่มีไม่มีเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ในเกมมันมีกิก้า
เข้ามาแล้ว
เออเข้าไปแล้วระวังด้วยมันกีก้าอยู่ข้างหลัง
พี่
ไหนบอกไม่มี
พี่บูม
ตรงจุดเกิดเลย
พี่บูมตีผมหน่อยพี่
โอเคโอเคโอเค
ตีหน่อยตีหน่อยชิกีก้าอยู่ไหน ไอ้เชี่ยไอ้เซราโตพี่มิ้วข้างหน้าข้างหน้า
คิด
ใครบ้างเข้ามาแล้วเนี่ยวินเหรอ
ผมเข้ามาแล้วพี่มิ้ว add มาหน่อย add มาหน่อย
แอดไปแล้วแอดไปแล้ว
แล้วฉันต้องมานั่ง
ผมยังเข้า
ดีนะพี่บู
รอบีดหาย
ระวังนะกีก้าอยู่ไหนอะ
กีก้าอยู่ไหนต้าอยู่ไหน
อยู่แถวเราเกิดอะเห็นมันเดินมา
ผมยังไม่เข้าผมยังเข้าเกมไม่ได้พี่เป็นง
เข้าตีแล้วเหรอ
ปล่อยปล่อยต้าให้เป็นเหยื่อของมัน
คุณต้าเขา
พี่ตั้งแต่คาโน่เมื่อวานแล้วนะ
ไม่ไม่กีก้าโตไหมกีก้าโตไหมเดี๋ยวตัวเล็ก
ไม่ไม่เหมือนเหมือนอดัลอ่ะ
ตัวใหญ่กว่าเรานิดนึงมันยัง
โอ้
อดัลอ่ะ
มันอเดามันอเดา
เอ้ยเราลุมลงลงลงแขกมันได้นะ
คุณคุณ คุณต้าโตยังครับ
ได้อยู่อะเฮ้ยมันไปอันนี้ไปนี้รอยเท้ามันขึ้นไปแล้ว
ไอ้นี่แล้วจะจะไอ้นี่แล้วเพิ่งเพิ่งเพิ่งขึ้นแล้ว
อ๋อ
ตามไหม เบิร์ดเบิร์ดมารวมตัวไหม
ทำไมฉันต้องมาเสียเลือดนั่งรอบีดกับเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นแบบนี้ด้วยนะ
เกอร์ไปไหนอะ
ใครทำ ใครมันช่างทำเบิร์ด
วันนี้วันนี้ไทเกอร์ไม่เล่น
ใจร้ายจริง
อุ้ย
ไทเกอร์
ผู้ชายผู้ผู้ชายผู้นิยมความรุนแรงอ่ะพี่เขา
ไทเกอร์ตาย
แล้วคนที่ไม่โปรมากด้วยอยู่กันสามสองตัวนะ
ชอบแนะนำผมไปทำร้ายเมีย
เบิร์ดก็อยู่
ไทเกอร์ตุย
พี่มิวโตยัง
เอ่อต้ามาดิ
พี่โตแหละ
แม็กแล้วใช่ปะ เขาผมเหลืออีกสี่อะ
เมื่อกี้กีข้าเดินออกมา
เอ้ยนี่ไงพี่บูมคอนเทนต์
พี่นึกว่าเซราโตเหมือนกัน
จบเร็วไงคอนเทนต์สิบนาทีล่าแล้วก็ตาย
ระวังนะ
นี่เปิดคลิปยังเนี่ย
ฮะพี่ก็อัดเรื่อยๆอ่ะ
อัดแล้วแต่ยังไม่เปิดคลิป
คงคงไม่เปิดอ่ะเพราะว่าเมื่อวานก็เปิดไปแล้ว เมื่อวานก็เล่นไปแล้ว ก็คงต่อเมื่อวาน
อ๋อก็ ก็คืออัดเป็นชั่วโมงชั่วโมงแต่เขาแบบเอาคลิปสองวันมาต่อเป็นคลิปเดียวไง
คนเจอปัญหาแบบนี้ เมื่อกี้คุยงานอยู่แล้วลืมไปว่าถ้าเกิดเกิดแล้วเดี๋ยวพี่บูมมากัดต้องเข้ามาบอกก่อน อย่ากัด
เฮ้ยฮะฮะเอวาเซนท็อปที่มีเลือดเฮ้ยมึงบาดเจ็บจากอะไรมา
วินดัก
เฮ้ยลูกที่เล็กตัวน้อยสวัสดีไอตัวจ้อยโอ้ คำเล็กๆคำเล็กๆเดี๋ยวมึงโตแล้วมึงมาทำร้ายกู
เดี๋ยวนะตอนนี้เราไม่สามารถติดต่อพี่บูมได้ใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดมีตัวอะไรมาพี่มิว
เออเออเราก็เป็นตัวล่อให้ก่อนนะ
เนื้อทีเล็กนี่มันอร่อยจริงๆ
รีคอม
โอเคโตแม็ก
เว้ย
อ่าเบิร์ดได้ทีเล็กกินเหรอ
ใช่พี่ผมผมกินทีเล็กไปหนึ่งตัว แล้วเหมือนจะมีตัวที่สองด้วย แม่งแหกปากใส่ผม
ตัวลูก ตัวใหญ่ไหม
เอ๊ะผมเสียวว่ามันจะไม่ได้อยู่แค่ตัวเดียวไปก่อนดีกว่า
อาจจะมีแม่มันหรือเปล่า
ใช่พี่ผมเอาซี่โครงตัวลูกมาแคะขี้ฟันเล่นเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้มันมีเสียงไมค์เสียงหนึ่งไม่เสียงเดียว ผมอาจจะฆ่าพี่น้องมันไป หรือไม่ก็ลูกสุดรักสุดหวง
แป๊บนึงนะผมพยายามลองเข้าก่อน
โอ้แล้วมืดแบบนี้ผมต้องเดินทางไปทางนู้นที่มีกีก้าด้วยหนึ่งตัวสินะ
มันไปแล้วเบิร์ดมันไปทางเบิร์ด
จริงเหรอพี่พี่รู้ได้ยังไงไอพี่
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดคนพี่เบิร์ดอยู่จังหวัดอะไรนะฮะ
อยู่ชลบุรีครับ
ชลบุรีอ๋อ
ผมผม
มีคนเดียวอยู่หนองคายอ่ะ
ผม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 ยี่สิบสามเองนะครับ
ใช่หนองคาย
อ๋อยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสามอ๋องั้นก็เราก็เราก็เท่ากัน
โอ้ โอเค
โอ้โห
เดี๋ยวนะปีนี้ยี่สิบสามปีนี้ยี่สิบสี่
ใครพี่อะ
ไม่พี่เบิร์ดอะ
อ่าปีนี้ยี่สิบสี่ครับ
พี่พี่ ยี่สิบสี่ปีนี้พี่ก็ยี่สิบสี่อ่ะ
ก็เท่ากัน
ไม่เท่าผม
ก็ก็พบรัก
ผมปีนี้ยี่สิบสาม
คู่จิ้น
ฮะ
นะ
อ่ะ
อะไรวะพี่
แต่พี่ทำตัวแบบเนี้ยทุกทุกคนที่เขาเล่นเนี่ยกับพี่เขาหรืออยากอยากจะฆ่าพี่ไง
คู่จิ้นไง
ต้าต้ายอมสละตัวต้าเองเพื่อเพื่อเพจเราได้ปะล่ะ
เราช่วยกันเราช่วยกัน ช่วยกันปั้นปั้นคู่จิ้น
ทำไมพี่
ต้าเป็นคู่จิ้นพี่บูมแล้วก็ลากพี่บูมดำดิ่งลงสู่นรกไปด้วยกันเป็นการเสียสละส่วนรวมต้า
พี่จะฆ่าต้าถ้าต้าเป็นคู่จิ้นพี่
โคตรแย่เลย
พี่จะฆ่าต้าทุกครั้งที่เห็น
เรียกว่าจิกโนไปยัง
มันไปแล้วแหละ
สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่ เหมือนอากาศที่เรากำลังหายใจบางทีมันอาจจะแบบลดต้นคออยู่แต่เราแค่มองไม่เห็นมัน
นี่ไง เรื่องบังเอิญไม่มีจริง
หันซ้ายไปคือเจอแล้วอ่ะ
มันอาจจะรีเชดก็ได้นะ
นะ
ข่าวร้ายไม่มีจริงไต้รู้มาแล้วนั่นเป็นข่าวร้าย อะไรของมึงว่าอูควย มึงย้อนแย้งตัวเองว่าผู้เฒ่าเต่า
เฮ้ยน้องออกไปข้างนอกนานแล้วแสดงว่าพ่อกับแม่ต้องไปแล้วแน่เลยเดี๋ยวมา
นี่คือคนที่บอกว่าเขาอยากลดน้ำหนัก
กินคอนเฟกไม่เป็นไรเอ๊ะตัวอะไรมันไล่เอวา
แล้วเขาก็หิว
พี่เปล่า พี่ไม่แน่ใจว่าเอวามันเห็นพี่หรือว่าเสียงใครย่องวะ
พี่ไล่ใช่ไหม
ใคร พี่หลอนช่วยด้วย
ใช้เทคนิคเบิร์ดแล้วกัน
ถ้า กูบินอยู่ปะวะ
โอ๊ยมืด
ไปแล้วสินะไปไปไปรูดคอนเฟกต์มาแล้วสินะ
พ่อกับแม่ยังไม่ไปไม่สามารถไปเอาได้
ถ้า ถ้าอยากลดน้ำหนักแต่ อยากขบเคี้ยวแนะนำอัลมอนด์นะครับแคลอรี่น้อย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาว่าเอาบอลแบก
นั่นก็เรื่องที่นั่นก็เรื่องถูก
แนะนำแคป
แคปอะไรพี่
แคปหมู
พอแย่แล้ว
ไม่ใช่ละ
เขาร้ายไม่มีจริง
แอป แอปแอปเปิลก็ได้นะครับแคลน้อย
เอ่อทุเรียนก็ดีนะ
โอ้โหแต่ละอย่าง
โอ้โห
<laughs>
ไม่ถึงนะพี่มิวพี่มิวไล่เอวาอยู่ใช่ปะ
เอวามันอยู่ข้างซ้ายอ่ะ
ผมมันพี่มิวไล่อยู่ผมเห็นรอยเท้ามันอยู่ด้าน
เนี่ย
พี่ไม่
หน้า
เพราะพี่มองของพวกนี้เป็นของ
กล้าไป
มากินไหม
ที่ทำให้ตัวพี่ผอมลงไงพี่ตัวพี่ถึงได้ขยายผมมีรูปเปรียบเทียบระหว่างเจอตอนคุณรู้จักพี่ใหม่กับตอนนี้นะพี่นะ
เดี๋ยวนี้พี่ก็ขึ้นเยอะอยู่ขึ้นเยอะอยู่
ข้ามมาฝั่งนี้แล้ว
ขึ้นนี่น้ำหนัก
พี่เปลี่ยนจากจอมันบูที่เพิ่งออกจากไข่กลายเป็นบูอ้วนไปแล้วอะ
อ้าว
ขนาดต้าขนาดขนาด
ขนาดตัว
ไม่เคยเล่น
กีก้าเป็นได้
ข้ามโต
ยังไม่เคยเล่นเป็นครอบครัว
โอ้โห นี่เสียงเดินแล้วนึกว่าเสียงฟ้าร้อง
เฮ้ยตกใจ
ผมมาแบบยองๆนะ
ขณะนี้เวลา สี่ทุ่มในเกม
เฮ้ยทันคุณต้าโตแล้วเนี่ย
แล้วก็ในชีวิตจริงก็ชีวิตจริงก็จะสี่ทุ่ม
จะสี่ทุ่มเริ่มเลย
<laughs>
จุดเป้าหมายเราคืออะไรพี่วันนี้
เป้าหมายคือจบให้ได้ยังไงก็ได้ทำอะไรก็ได้ให้จบ
ทำอีเวนต์ทำอีเวนต์
ถ้ามีดาวจะดีกว่านี้เนี่ยฝนจะตกมันเลยมืด
<coughs> มีคืน
จริงๆปิด night vision เดินอยู่บนยอดเขานี่ก็พอจะมองเห็นอยู่นะเนี่ย
เสียงตัวอะไร เมื่อกี้เหมือนได้เสียงพาโน่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเสียงน่าจะเป็นเสียงใครสักคนดมสูดดมแบบรุนแรง
ไดโนเสาร์ของจริงมันสูดดมอย่างรุนแรงเลยนะครับเดินเข้าไปอันโลตอรัสจะล่าเหยื่อ
แล้วทุกครั้งต้องร้องนะ <laughs> ทุกครั้งต้องคำราม
เอ๊ะตรงนี้มันทางไหนวะเดี๋ยวนะถ้า โดมอยู่ฝั่งนู้นเราก็ต้องไปทางนั้นทีนะ
นู่นไง
เราไม่ไปกวนตีนผู้กินพืชในตรงนั้นก่อนเหรอ แวะหน่อย
ตรงนั้นตรงไหน
เอาจริงเหรอ ไปไหมล่ะเผื่อเจอแบบอาจจะอยู่ไม่ครบ
มันทางผ่านปะเอออาจจะอยู่ไม่ครบ
แวะไปตรงกินพืชกันนะ
อ๋ออ๋อไอ้ที่มันนั่งกันเมื่อวานน่ะเหรอ
ทางผ่านอ่ะ ใช่ใช่ใช่
ลองมาดูก็ได้นะอาจจะเปลี่ยนเจ้าที่แล้วก็ได้
อาจจะไม่ อาจจะไม่ใช่ชานแล้ว
เดินไปตอนนี้เจอปูต้ายืนอยู่ห้าตัวอะไร
สยองขวัญ
ถ้าตีคามาลาต้องเข้าทางไหนวะเข้าตรงกลางตัวมันเหรอ
ตอนนี้มันยังวิ่งชนคนเลือดรถอยู่ป่ะพี่พี่บุ๋ม
ไม่แน่ใจอ่ะพี่ยังไม่เคยลองล่ามเลย
ผมจำได้ว่ามันวิ่งชนแล้วมันเลือดรถอ่ะ
คือล่า ล่ามันล่าสุดน่าจะสามสามปีที่แล้วอ่ะ
อืมมันมันล่ายากนะผมเผลอๆผมรู้สึกมันยากกว่าปูต้าอีกนะ
มันยกขาขึ้นแล้วก็เจ็บอ่ะแค่มันยกขา
ไม่ต้องกระทืบอ่ะ
ใช่ใช่แค่จังหวะที่มันยกขาหรือว่าเอาขาลงเงี้ยเราก็เจ็บถ้าเราไปโดน แต่ก็อย่ากินมันนะถ้าได้กินมันสักครั้งนี่จะ มีความสุข
ก็ต้องพวก
แล้วเมื่อวานขนาดพอดีด้วย
ก็ต้องพวกทีเล็กไม่ก็ กีก้าอีกแหละ
แล้วมันไม่มี
ก็ต้องเล่นบีดอ่ะ
แล้วมันไม่มีขาหักนะ
อืม
แต่กิก้านี่น่าจะล่าสบาย เราก็น่าจะสบายนะเราก็บลีดแรง แต่เราเลือดน้อยไงอาจจะโดนมันทีเดียว
เราบางพี่
เราอาจจะทีเดียวแตก
เออว่ะอยู่น้ำนี่ว่ะ
คนในเซิร์ฟตอนนี้ก็ร้อยกว่าคนนั้น
ว่าแต่เราต้องไปทางไหน ต้องลงเนินใช่ไหม อ๋อนี่เป็นทางน้ำไหล ข้างบน เราต้องลงทางไหนวะ นี่เหรอข้างหน้าเนี่ยเหรอ วันนี้ก็คือถ้าจบไม่ได้จริงๆ เราไปโดดผากัน
โดนผ่า
<chuckles>
แข็งแกร่งเกินไปขนาดนั้นเลยเหรอ
เราแข็งแกร่งไม่มีใครล่าเราได้ เราทำไม่มีใครทำอะไรเราได้ เราต้องไปฆ่าตัวตาย
ที่น่าสมเพชกว่าคือเราก็ล่าใครไม่ได้เหมือนกันหรือเปล่า
ได้ดี ไปวางไง
เฮ้ยใช่เมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้ผมล่าลูกทีเล็กไปแล้วหล่อที่
โอ้โหภูมิใจมาก
ภูมิใจภูมิใจ อย่างนั้นก็มีผลงานโมได้เอ๊ะใช่เหรอวะพี่ทางนี้เหรอ
ไม่รู้ มันมืด
เนินอยู่นู่นไม่ไม่โดมอยู่นู่น เอ่อเออ เดินเดินเดินตามเอ่อเขาเรียกอะไรวะลำธารไปเลยครับ แต่ถ้าเดินตามลำธารอาจจะเจอสัตว์ที่เดินมากินน้ำก็เป็นได้ไม่เอาดีกว่า เช็คทิศแป๊บนึงนะ
พอดีท่านเดินเดินไปประมาณ
เดินเดินไปตรงที่มัน ไอ้ตรงไอ้จุดเริ่มต้นของเส้นแมงกะพรุนนะพี่ อ่า
มันคือ
เอ็นอะ มัน
อ๋อแมงกะพรุน
เออ เอ็นเฮ้ยเลือดเลือด
ฮะ
มีเลือดเหรอหรือว่ามี
อืม
เอ ไอ โดน ซัม
มันได้กลิ่นเราดมหรือเปล่า แล้วมันก็เลย หายตัว ไปมันได้ยินเสียงเราดม
พี่นั่นซากไม่ก็คนบีบตก
ใช่
อืม
เอ้ย เห็นว่ะ
เฮ้ยตัวว่ะใช่ไหมกินน้ำอยู่
ไหน
เฮ้ยกระตุกกระตุก
ไหน
ตัวอะไร
ไม่มีนะ
มีตัว รู้สึกเหมือนมีตัวเพราะเมื่อกี้กระตุก
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงแม่งดังตึ้งๆเลยว่ะเสียงดังตึ้งๆจากข้างหน้าผมเลยว่ะผมไม่รู้ตัวอะไรอ่ะวิ่งมาก่อนแล้วกันไม่ชัดไม่ชัด
นี่ไง
โอ้ย
ไม่เห็นมีเลย
แม่งเลย เสียงตึ้งในเงามืด
ไม่เห็นมีเลย
มันมีพี่ไม่งั้นมันจะไม่มีเลือดกองอยู่ตรงนั้น
ไม่ไม่มันยังไม่ข้ามน้ำมา
ไม่แต่ไม่รู้เป็นตัวอะไรแต่มันมีเลือดไปว่ามันกินเนื้อพี่มันจะกินเนื้อเราก็ได้นะพี่นะ
มันไม่มีอะไร พอตอนเช้าปุ๊บกลายเป็น
ลูกที่เล็ก
เออลูกทีเล็ก
พี่เสียงเท้ามันพอกับเราเลยพี่
อ่าจะเดินแรงไงกระโดดกระโดดกระโดด
อาจจะเป็นเซราโตอีกตัวเหรอ
เออผมก็คิดว่าอาจจะเป็นเทราตัวอีกตัวหนึ่งแต่มันจะ
เรารอให้มันสว่างแล้ว จัดการมันไหม รอดูอ่ะ แต่มันน่าจะรู้ตัวว่าเรามา
มารู้ดิพี่เมื่อกี้เกียร์หมาออกมาแล้ว
เมื่อกี้กระตุกอีกแล้วอะ
งั้นก็พี่จะเสียสละ
ผมเห็นพี่ผมเห็นตัวผมผมต้องยื่นหน้าออกมามันกำลังมันกำลังยองยองอยู่พี่มันมีอยู่ตัวเดียวปิด night vision จะสามารถพอเห็นได้อยู่ผมเห็นแต่หางสะบัดไม่รู้ตัวอะไรพี่
ให้ต้า นะ ตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร
งั้นเราเอาเลยวะตัวพอกับเราอ่ะ
ก็ถ้ามันตัวไม่ใหญ่ก็ได้อยู่
ต้องต้อง
อาจจะเป็นอันโล
ต้องดูดูดู
มองโคตรยากเลยปิด night vision จะอาจ
วิ่งเข้าไปดูดิ
น่าจะมองเห็นครับ
พี่ไม่เห็นเลย พี่ไม่เห็นมันมืด
เห็นทางที่ผมเคลื่อนตัวไปปะทางนั้นเลยครับข้างหน้าผมหางมันกำลังสะบัดอยู่
เห็นเห็นเห็น ไหนวะ
ต้องปิดต้องปิด night vision นะ
ไม่มีเลยว่ะปิดก็มืดอ่ะ
มีพี่มันอยู่
ไม่เห็นเลย
มันอยู่ใต้ร่มไม้
มืดตื้อๆเลย
ตัวอะไรวะ
พี่ต้องปิดไฟเล่นแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ตัวอะไรวะ มืดชิบ
อยากรู้
นี่นี่มันวิ่งปะ
เป่งเพราะ ไม่วิ่งมันนิ่งครับ
อยากรู้ อยากรู้พุ่งไปกัดเลย
เอ้ยอยากรู้เว้ย
เย้ย
ตัวอะไรกันตัวอะไรกัน
ตัวอะไร
ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
ตัวอะไรไม่รู้
ตัวอะไรวะ นั่งยาวเลย
ทีเล็กทีเล็กเหรอทีเล็กเหรอ
อ้าวแตก
เออ
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยหล่อเท่วะตัวอะไรวะ
ตัวอะไรอ่ะ
อัลโลเหรอ
เฮ้ย อัลโลเหรอ
อ่า
อัลโลหรือเปล่าไม่เห็นหน้าว่ะ
อ้าวหมอชันสูตรมาไม่ทัน
หางมันเรียบเรียบ หางหางมันเรียบเรียบอ่ะอัลโลอะ
เออ น่าจะอัลโลมั้งเนี่ย เอ้ยได้เหยื่อเฉยเลย
เออหล่อเท่
มันไม่สู้อ่ะไม่หนุกเลย
ไม่ต้องพึ่งรีเชดกูก็ล่าได้พวกกระจอก
ตัวอะไรวะ อยากเห็นหน้ามันจะชัด
ผมพยายามจะมองหน้ามันอยู่พี่
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูใน replay แล้วกัน ตัวอะไร
หน้ามันมันหน้ามันเหมือนอันโลนะ แม่อันโลก็กีก้า
แต่พี่ว่าอัลโลแหละ
น่าจะอัลโลแหละผมว่ามันมัน
หางยาวๆอ่ะ เฮ้ยเราได้อาหารคืนนี้แล้วว่ะ ไม่ธรรมดาว่ะ
แม่มันคงอยู่
ด้วยด้วยการใช้ hack ของ มิสเตอร์เบิร์ด
ดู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 รอบนี้นี่ฝีมือจัดจัดบอกแฮกเฉยอะครับ
ไม่ ไม่มีไม่มีใครเห็นสักคนแต่มิสเตอร์เบิร์ดเห็นคนเดียวล็อกเป้าใช่ไหมเป็นกรอบใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูในคลิปผมก็รู้ครับน่าจะสักประมาณเดือนสองเดือนหน้าน่าจะลง
โอ้ดองนาน
ก็ลงตัวอะไรให้ดูหัวเลย
ระวังเค็ม
อัลโลอะเนาะ
ถ้าอยากรู้ว่าตัวอะไรคงต้องไปดูคลิปพี่บูมพี่บูมน่าจะ
อโลอโลดูหาง
เอออัลโลอะ
มี replay
น่าจะอโลแหละ
แล้วพี่จะเห็นเลยว่าผมน่ะถึงจะใส่เป็นแต่ก็สายตาดีมาก
เดี๋ยวพี่จะตัดต่อพี่จะตัดต่อแบบว่ามีเป้าสีเขียวให้เบิร์ด
โคตรเลวเลยพี่
แล้วพี่จะบอกว่ามันเป็นคลิปจากช่องเบิร์ด
แย่
แล้วพี่จะตัดส่วนนี้ออกที่พี่พูด
แต่แต่ผมมีหลักฐานไงเออ
เดี๋ยวนะตอนแรกคุณเบิร์ดไม่เห็นเห็นมันกินน้ำอยู่เหรอหรืออะไร
เออไม่ครับ
หรือหรือ อ๋อเห็นตอน
ตาดีมากอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนมีตัวอะไรสักอย่างยงโยกยงโยกกำลังกินน้ำอยู่
เห็นเห็น
ต่อมาก็เป็นเสียงเท้าตึ้งๆเหมือนกำลังวิ่งมาทางผมผมก็เลยแบบโอเคทุกคนวิ่งกันก่อนเถอะ
พี่ว่าพี่ไปปิดไฟดีกว่าป่ะ เออถ้าถ้าเกิดว่ามีคนมาเจอเราตอนเนี้ยคือบอกบอกมันนะว่าเรามีซากนะ
จะบอกทันนะพี่
บอกมันว่าเรามีอาหารบอกมันว่าเรามีอาหารแค่นั้นแหละเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
พวกเราจะตายกันหมด
สักพักเบิร์ด โดนแบน
เออผมเสียวผมกลัวเหมือนกันนะเพราะว่าจากมุมที่ผมอยู่อ่ะ มันไม่น่าเห็นจริงๆเว้ย แต่ผมมีคลิปเป็นหลักฐาน
ไม่โดนหรอก
โอ้พี่แต่พูดกันกันตามความจริงตามตามหลักคนที่เปิด night vision อะ จะมองเห็นจากระยะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เว้ยแต่คือผมไม่ได้เปิดไงแล้วผมเห็น เห็นแบบแสงแสงเงาจากท้องฟ้าเห็นหลังมันเลื่อมเลยอ่ะ
ก็ก็ใช่ไงเบิร์ด
อืม
ก็เบิร์ดไอ้นี่ไง แฮกไง ไม่แปลก
สักคำปะล่ะ
ที่
<laughs>
ที่ยังบอกว่าไอ้นี่อยู่เลยนะ
สงบเว้ย สงบสงบ ไม่ได้มา
งั้นก็เอ่อ ไว้เดี๋ยวเรา อยู่ตรงนี้แหละ รอ เอ ไอ เกิด ไม่ต้องเดินไปไหนละ เดี๋ยววันหลังไปเล่นแมปเรนยอ
ตกน้ำตรงนี้ไปมีหมดสิทธิ์กลับขึ้นมาเลยเด็ก
ใช่ครับจี จริงๆก็ได้นะครับ
เฮ้ยพี่ได้จุด
ถ้ามีความหวังอาจจะว่ายไปขึ้นฝั่งทัน ผมก็มีจุดเหมือนกันพี่ เขาจะกัดเราไม่ถึงแน่นอน ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็นะ มันน่าจะมุมนี้แหละ ใช่ไหม อ่าเป็นไปตามการคำนวณ
เข้าได้เหรอ
จุดในตำนาน
มันขึ้นไปได้ยังไงอะพี่
ฮะ เอ่อ
แฮกดีกว่า
ฮิปโป แฮกก็แย่แล้วพี่
<chuckles>
เดินชมจันทร์รู้จักปะ
ทำไงอ่ะ แล้วลงไงอ่ะ
อ้าว
ฮะฮะฮะ
กรอก
ไม่หาเหรอ
เฮ้ย
ไม่หักไง
ทำไงวะ
ความรู้ตั้งแต่บรรพกาล
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็คือเป็นอย่างนั้นแหละฮะ
เอาว่ะ
นี่ไง
ไม่เห็น
เฮ้ย <chuckles>
บันไดล่องหนเฉย
อะไรวะเนี่ย
อ้าว
เอาแล้วติด
ขึ้นได้
ขึ้นไงอ่ะ
ข่มขืนตัวเองขึ้นไปพี่
ไอ้
เฮ้ยเนี่ย อาจจะปวก
อืดอืดเออ คิดว่ากัดโดนนะเนี่ยอยู่ไอ้พวก
อย่าอย่าเพิ่งพูดเรื่องกัดโดนเลยพี่พูดเรื่องแอดมินบินมาเห็นดีกว่า
จ้า <chuckles> เออนี่ว่ะ
คุยพี่ชื่อเหลืองอยู่ยิบหายแล้วพี่เซิร์ฟมีกดออก
โดนแบนแน่เลยไปไปลงลงลง
ลงก่อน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 
อะไรอะไร
เดี๋ยวโดนเตือนอีก
พวกมึงทั้งสี่ห้าตัวนั้นลงมาจากบนนั้นเดี๋ยวนี้นะ
นี่ไง นี่ไงแอดมินอยู่แอดมินอยู่สอง
ชื่อนี้อีกแล้ว
แอดมินอยู่กับสองคน
แก๊งนี้อีกแล้วเมื่อวานก็ล่อมึงแล้วที่หินอ่ะ
หาที่เซฟ
นี่เอาอะไรเนี่ยเลี้ยงโมซาซอร์
เอ่อท่าเรือครับ
เอาเหรอ
เอาเรือ
อ๋อ
แต่พูดถึงท่าเรือนี่ต้องขับเรือแบบชำนาญมากๆแล้วไอจะจอดในที่แบบนี้ได้เนี่ย
เอ้ยซุ่มในนี้ได้นะ
กระตุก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  เข้าได้เหรอ
ไม่ได้
ได้ดิไม่ได้ อยู่ท่าจะเข้าได้
คนงานโดนกินหมดแล้ว
save ไหน หืมหืม
เอ๊ะเอ๊ะ
คาโน่
หืม
คาโน่
พูด
ตัว
พูดเป็นเล่น
ตัวอะไร
พี่อุ้ม ไม่ใช่
คาโน่เสียงคาโน่
คาโน่อะ
น่าจะตัวลูกไหมอ่ะ
คาโน่เด็กอะ
เสียงยังไม่ยังไม่เปรี้ยวมาก
ข้าเคยชิม
นี่ไง
ดูท่าด้วยโอ้กระตุกกระตุกกระตุก
ใหญ่นะ
บ้าใหญ่
เฮ้ย เราไหว
พี่แต่ตรงนี้มันจุดเกิด
ตัวเด็กเหรอเสียงตัวเด็กเหรอ
โอ้ ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์แต่เนี่ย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 อ่าอันนี้เวโร
ถ้ามันตัวใหญ่
หืม
พี่ว่าตัวใหญ่
อ๋อยิงเขาไม่ได้อยู่ดีพี่ เดินเดินไปปล่อยฮา
หรือเปล่า
คาโน่ข้างหน้าน่ะวิ่งอยู่อะ
คิไหม เดินปล่อยฮาคิไหมพี่แบบเดินวนแล้วก็ปล่อยเขา
ฆ่าตัวตายมั้งน่ะเสียงในน้ำอ่ะ ฆ่าตัวตายแหละ
เฮ้ยเอาแล้วไงพี่ลอยคอนั่นน่ะเห็นปะ
เออ
อ๋อ
อ่ะพี่ว่าเรา save ด้านนอกดีกว่า
ทำไมเสียงมาทุกที่เลยวะ
เฮ้ยตัวอะไรวะนั่นเวโรอ่ะ
นั่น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 ลูกอยู่ท่าลูกอยู่ท่า
พี่ได้จุด save แล้วว่ะ
พี่บูมลงน้ำไปแล้ว
พี่จะกลายพันธุ์
เฮ้ย พี่ พี่จะกลายพันธุ์หรือพี่จะฆ่าตัวตายพี่
พี่จะกลายเป็น
ปลาอาหารปลา
โมซา โมซาโต
อ่ะเออมัน
ไม่อ่ะ เขาไม่ให้ โอ้เยอะ ก็เขาก็เขาไม่ให้ฆ่ากันที่สปาวใช่เหรอฉันฆ่ามึงแกไม่ได้หรอก
ไอเวโรมันกัดไอ้นั่นน่ะยูท่าเอ้ยไอ้ผู้ผิดยูท่า
ไอคิกะ ยูท่ากัด คาโน แง้ม
เราเป็น double kill อะ
พี่บุญพี่พยายามฆ่าตัวตายเหรอพี่ พี่คิดว่าการที่พี่นั่งริมน้ำแบบนั้นแล้วแอดมินเห็นเขาจะรู้สึกยังไงวะพี่
ไม่ยุ่งแล้ว
แถวนี้ไหมแถวนี้ก็ได้ละมั้ง
เฮ้ยตัวอะไรกัดมันอะ
มาเป็น safe zone นี่น่าจะล็อกล็อกเอาท์แถวนี้ได้นะ ไม่เชิง safe
เวโลกัดมันเหรอ
เอ่อยูท่า
อ่า
แรปเตอร์กัดมันเหรอ
พี่ยูท่า
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ดิบบี้นี่
ดิบบี้
ลูคาโน่ตาย
ข้างบนเสียงเหมือนทีเล็กเลย
หืม
หืมเป็นใครเห่า
ดิบบี้ปะ ใช่ไหมดิบบี้
ใช่
ว้าว่าไงจะกบตัวน้อยแต่เราก็กินมันไม่ได้อยู่ดีอะ
โอ้โหหม่งมันทักทีพี่
เฮ้ยอย่าขวิดนะเว้ยขวิดที่ถึงฆาตนะ
ออกดีกว่าพี่ชะตาเรายังไม่ถึงคาดมาพี่
เก่งเกินไปอย่างนั้นเหรอ
อืม
เอ้ยพี่โดนยูท่าเด็กไล่อะพี่กลัวมัน พี่ร้องสี่แล้วกลัวมัน พี่ยอมให้อาหารมัน
พี่พี่บูมพามันออกจาก safe zone ตรงนู้นแล้วก็มาฆ่าข้างบนก็ได้ ไกลกว่านี้หน่อยเขาไม่รู้หรอก ล่อมัน
เบิร์ด
อย่าพี่พอกันทีกับเรื่องแบบนั้นให้ผมออกแบบร่างกายแล้วอีกคนบ้างเถอะ
ใกล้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 
โอ้ไม่เอา เออเอาละครับคุณผู้ชมนะสำหรับในวันนี้ก็ไม่ตายครับนะ
ยังไม่จบ
อืมเก่งเกินไปนอกจากเก่งไม่พอยังหน้าตาดีนะแก๊งนี้นะเยี่ยมจริง ฝีมืออย่างเดียวไม่ได้ต้องหน้าตาดีด้วยไม่ตายแบบนี้นะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า ส่วนคลิปนี้จะลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับพี่บุญให้จะลงก่อน แล้วเจอ
ตัดทิ้ง
ก็แย่แล้ว พี่ทีเล็กตัวเบ้งๆผมเหลืออีกสี่นาทีมันเดินมาทางผมพี่ทำไมกูไม่
เอ้า นั่นของจริงกว่า
เอาเลยก็ได้เอาให้
ล็อกเอาตั้งแต่เมื่อกี้วะไอ้สัตว์เอ้ย
ตอนนี้
ไม่พี่ตัวเบ้งๆเดินมาทางผมพี่เบ้งๆ